สวัสดีค่ะ Momay ทำอะไรอยู่ ก็วันนี้จะมาดูชมพูพันทิพย์ที่มหาลัยของเมย์นั่นเองนะคะ ซึ่งก็คือมอเกษตรกำแพงแสนค่ะ เราก็เริ่มจากบ้านนะคะ แล้วเราก็มาที่บางเลนค่ะ ข้างๆทางก็จะเป็นนาเป็นไร่นะคะ แล้วก็มีเป็นตึกบ้างนะคะ นี่เราก็กำลังจะเดินทางออกไปตั้งแต่เช้าประมาณเก้าโมงนะคะ เพื่อไปดูชมพูพันทิพย์ค่ะ นี่ อันนี้ท้องนานะคะนี่เราก็มาถึงชมพูพันทิพย์แล้วนะคะ หน้าตาก็ออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะ ถึงแม้ว่าต้นไม้ดอกมันจะยังไม่บานเต็มที่หรืออาจจะบานแล้ว แต่ว่าก็ร่วงไปหน่อยแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้ฝนตกค่ะ แต่เมย์ก็มีความสุขมากเลยนะคะ ได้มาที่นี่กับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ดูสิคะแบบดีมากๆเลย นี่ค่ะ อันนี้ซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ คนเยอะมากๆเลยค่ะ ทุกท่าน ตรงไหนที่มีพวงเยอะคนก็จะเยอะนะคะ เราก็ใช้แบบซูมเอาค่ะ แดดก็ไม่แรงมากนะคะ ฟ้าก็จะครึ้มๆก็ไม่ค่อยร้อนมากหรอกค่ะ แต่ถ้าแสงเยอะ สีต้นไม้ชมพูพันทิพย์ก็จะดีกว่านี้ค่ะ อืม ดอกเต็มไปหมดเลย ตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งนะคะ ที่อยู่ข้างๆต้นชมพูพันทิพย์ค่ะ นี่คุณแม่นะคะ นี่เก๊กเต็มที่เลย เต็มที่ เต็มที่ นี่คุณแม่กับดอกไม้ค่ะ สวยสุดๆ ใครสวยกว่ากัน <laughs> นี้เมย์ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะทุกท่าน
ทุกคนสามารถติดตามเมย์ได้ที่ช่อง MOMAY ทำไรอยู่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ แล้วก็คอมเมนต์มาเยอะๆเลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย